สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ghost Story Channel เรื่องที่ผมจะนำมาเล่าให้ทุกท่านฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแท็กซี่ ที่ต้องขับรถในยามค่ำคืน แล้วเจอเรื่องประหลาด แล้วหลอนมาก เอาล่ะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปรับฟัง สาวชุดดำ พร้อมกันนะครับ อาร์ตเข้ามาทำงานด้วยการเป็นคนขับแท็กซี่ แต่ไม่นานมานี้ ก็ต้องเจอปัญหาโควิด -19 ทำให้ไม่มีผู้โดยสารมาใช้บริการ เขาวิ่งรถมา 2-3 วันแล้ว เงียบจนเขาเองก็ต้องท้อ เพราะว่าไม่มีคนมาใช้บริการเลย วันนี้ อาร์ตขับรถวนไปทั่ว ก็ยังไม่มีผู้โดยสาร ใกล้จะ 4 ทุ่มแล้ว เขาต้องรีบกลับบ้าน เพราะจะติดเคอร์ฟิว เขาขับรถด้วยอารมณ์หดหู่สุดชีวิต ในใจก็คิดว่า ถ้ายังเป็นอย่างนี้อีกต่อไป เขาก็คงต้องกลับบ้านไปทำนาซะแล้ว ขืนเป็นแบบนี้อยู่ต่อไป คงอดตายกันแน่ เวลา 3 ทุ่มครึ่ง วันนี้ อาร์ตก็ต้องตีรถเปล่ากลับบ้าน วันนี้ไร้วี่แววผู้โดยสารอีกแล้ว ทุกคนกลัวโรคระบาด งดเดินทาง ล็อกดาวน์ประเทศ เขามองถนนที่วิ่งอย่างว่างเปล่า ตามถนนค่อนข้างที่จะเงียบ ไฟอยู่ข้างทางห่างกันลิบหลี่ จนกระทั่งเขาขับรถผ่านวัดวัดหนึ่ง สาธุ วันนี้ ขอให้ลูก ได้ลูกค้าด้วยเถิด เพียง นั่นคือสิ่งที่เขาพูด ตอนนั้นเอง สายตาของเขา ก็ไปเจอร่างหนึ่ง ที่ยืนอยู่ข้างทาง ไฟรถที่ส่องไปปะทะ เห็นเป็นผู้หญิงผมยาวท่านหนึ่ง กำลังโบกมือช้าๆ อาร์ตดีใจมาก ค่อยๆชะลอรถเทียบข้างทาง เมื่อเข้าไปใกล้ อาร์ตก็ตกใจเล็กน้อย สาวเจ้าผมยาว แถมผมรกรุงรัง ตัวขาวซีด ใส่ชุดเดรสสีดำ คลุมเข่า ก้มหน้า มองไม่ชัด ไปไหนครับ ไปซอย จุดๆๆค่ะ ได้ครับ เชิญเลย อาร์ตอ้าปากค้างไปนิดนึง เขายังไม่ทันพูดจบ หญิงสาวก็ขึ้นมาตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ แถมยังไม่ได้ยินเสียงเปิดประตูอีก แต่ด้วยเวลาใกล้ที่จะเคอร์ฟิวแล้ว เขาจึงรีบไปยังจุดหมาย และด้วยความโชคดี ที่ว่าทางที่เขาจะไปนั้น ทางเดียวกันกับทางกลับบ้าน ตลอดทางเขาพยายามที่จะชวนคุย แต่ผู้หญิงคนนั้นเอาแต่ก้มหน้านิ่งไม่ยอมตอบ จนรถเคลื่อนมาถึงที่ซอยที่เธอบอก ก็พบวัดหนึ่ง เธอบอกให้เขาขับเข้าไปตามถนนที่ตัดเข้ากับวัด แต่ไม่เท่าไหร่ ก็เจอกับทางตัน มีแต่กำแพงวัดเต็มไปหมด ด้วยรูปผู้เสียชีวิต เขารู้สึกกลัวมาก หันไปทางผู้โดยสาร เธอก็หายไปแล้ว เขาจึงรีบออกรถ ด้วยอารมณ์ตกใจ แทนที่จะใส่เกียร์ถอย กลับเหยียบคันเร่ง จนชนเข้ากับกำแพงวัด ที่บรรจุรูปคนตายพอดี อาร์ตเปิดประตูไปดูว่าตัวเองนั้นชนอะไรไป ก็มองเห็นว่าเป็นกำแพงวัดที่แตกอยู่ ช่องที่บรรจุอัฐิก็เปิดออก เขาเดินไปดูรูป ก็เห็นรูปหญิงสาว ทำให้เขาขนหัวลุก เธอคือคนเดียวกันกับที่เขารับขึ้นรถมาแน่ๆ ถึงจะเห็นไม่ชัด แต่เขาก็ยังจำได้แม่น ตุบ เสียงเหมือนมีอะไรที่หล่นลงมาที่หน้ากระโปรงรถ อาร์ตหันควับทันที เขาก็เห็นร่างของหญิงสาวในชุดเดรสสีดำ แต่ตอนนี้นั้น ร่างกายผิดรูป แขนหัก ขาหัก พยายามพยุงกายลุกขึ้น อย่างยากลำบาก และคลานลงมาจากรถของอาร์ตอย่างรวดเร็ว ก่อนที่จะใช้มือจับข้อขาของเขา ทำให้เขานั้นล้มก้นจ้ำเบ้า อย่างแรก พร้อมทั้งแหกปาก ให้คนช่วยด้วยเสียงดัง ฉี่ราดกางเกงแบบไม่รู้ตัว ก่อนที่จะได้ยินเสียงผีสาวพูดว่า มาอยู่ด้วยกันเถอะ มาอยู่กับหนูเถอะพี่ <laughs> อาร์ตตะโกนเสียงดัง อาร์ตร้องสุดชีวิต ก่อนที่สติสัมปชัญญะทุกอย่างจะดับวูบลง รุ่งเช้า ท่านเจ้าอาวาสก็ให้ชาวบ้านมาช่วยปฐมพยาบาล อาร์ตก็ฟื้นคืนได้สติ หลังจากที่ได้สติ อาร์ตก็มีอาการตื่นกลัว ไม่ให้ใครเข้าใกล้ ร้องแต่ว่า กลัว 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 จนท่านเจ้าอาวาส ท่านต้องทำน้ำมนต์มาประพรมให้ ผ่านไปนับชั่วโมง จึงมีสติกลับคืนมาได้ เมื่อได้สติ จึงค่อยๆเล่าให้ท่านเจ้าอาวาสและชาวบ้านฟัง ทุกคนก้มหน้ากันด้วยความหวาดกลัว ก่อนที่จะมีมัคทายกมาเล่าให้ฟังว่า หญิงสาวที่อาร์ตไปเจอนั้นน่าจะเป็นออน เด็กสาวที่เสียชีวิตเมื่อ5 ปีก่อน ท่านเล่าให้ฟังว่า ออน บ้านอยู่ถัดจากวัดไปประมาณ200 เมตร วันนั้นดึกแล้ว ออนน่าจะกำลังกลับบ้าน จึงโบกแท็กซี่ให้มาส่ง แต่แท็กซี่คันนั้น คิดไม่ดี จะพาเธอไปข่มขืน แต่ว่าเธอนั้นไม่ยอม พยายามต่อสู้ ตำรวจสันนิษฐานว่า ทั้งคู่น่าจะทะเลาะกัน ทำให้รถเสียหลัก ชนกับต้นไม้ใกล้ๆที่อาร์ตจอดรับ แต่รถนั้นเกิดติดไฟ ตัวคนขับหนีออกมาได้ แต่ออนนั้นติดอยู่ในรถออกมาไม่ได้ ถูกไฟคลอกตาย ศพก็นำมาทำพิธีที่วัดนี้ และเอาอัฐิไปใส่ในช่องกำแพงที่รถของคุณอาร์ตชนนั่นแหละ หลังจากนั้น ก็มักจะมีคน มาเจอเธอยืนโบกรถข้างทางเสมอ โดยเฉพาะรถแท็กซี่ โดนหลอกประจำ หลังจากนั้น อาร์ตก็ซ่อมและคืนรถกับอู่ เดินทางกลับบ้านไปทำไร่ไถนา แต่ก่อนจะกลับ ก็ไม่ลืมที่จะไปขอขมาออนและซ่อมกำแพงวัดให้เรียบร้อย เอาล่ะครับก็จบไปแล้วสำหรับสาวชุดดำ เรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร จะน่ากลัวและน่าสนใจมากแค่ไหน ฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป สุดท้ายนี้ ก่อนจากกันไป ขอให้ทุกท่าน โชคดี สวัสดีครับ